ความฝันที่ดีและเป้าหมายที่เป็นไปได้มันเป็นยังไงนะครับสำหรับผมเองนะครับความเขาเรียกเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือความฝันที่เรามีไว้นะครับภาพแน่นอนมันต้องชัดมันต้องคมถูกครับแต่เป้าหมายที่จะไปถึงความฝันเนี่ยมันต้องมีไทม์ไลน์ของมันชัดเจนนะฮะเช่นยกตัวอย่างวันนี้ถ้าคุณประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วคุณมาเทรดคุณซ้อมแบบนี้มีแผนแบบนี้แบบนี้คุณเขียนปุ๊บเฮ้ยมันสำเร็จอย่างที่เราฝันไว้เราจะได้สำเร็จแล้วครอบครัวเราสบายสำเร็จแล้วเฮ้ยเราซื้อรถได้สำเร็จแล้วซื้อบ้านได้สำเร็จแล้วเราได้ไปเที่ยวภาพพวกนี้มันชัดแต่แน่นอนแผนการที่คุณเขียนไว้และไทม์ไลน์ที่คุณวาดไว้ตื่นเช้ามาคุณต้องฮึบเฮ้ยฉันทำแผนการนี้สำเร็จด้วยฉันทำแบบนี้สำเร็จด้วยฉันทำอย่างนี้ได้ฉันทำเสร็จแล้วเป้าหมายฉันค่อยๆขยับขยับไปถึงความฝันนั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าความฝันและเป้าหมายที่เป็นไปได้ความฝันที่ดีเป้าหมายที่เป็นไปได้คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ